ป้าเล็กขายมาหลายปีแล้วนะคะ
ขายมา 40 กว่าปี
โอ้ยนานมากเลย
นานตั้งแต่ลูกยังนั้นเลย
ลูกยังไม่เกิด
อ่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดมิ่งขวัญนะคะ ตลาดนี้อยู่ตรงอินธรรมระ 16 ค่ะ กินขนมค่ะวันนี้กินขนมมันนะคะ แล้วก็สาคูไส้หมูนะคะข้าวเกรียบปากหม้อของป้าเล็กค่ะป้าเล็กสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าเล็กกำลังทำ สาคูเหรอคะ
ค่ะกำลังทำข้าวเกรียบปากหม้อลูก
อ๋อข้าวเกรียบปากหม้อ
นึ่งสาคู
เดี๋ยวลิศให้เพื่อนๆดูอันนี้นะคะป้าเล็กเพิ่งทำใหม่ร้อนๆเลยควันฉุยเลยค่ะ มีใบเตยใช่ไหมคะ
ค่ะใบเตยใบเตย
อันนี้เป็นสาคูไส้หมู นี่ค่ะเพื่อนๆ ขนมมันเนี่ยหากินยาก ไม่ค่อยเจอนะคะ ป้าจ๋าสองสีนี้ต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้น้ำบีทรูทลูก
น้ำบีทรูท
ค่ะ
โอ้ยทันสมัยมากเลย เป็นน้ำบีทรูท อันนี้เป็นดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายยังไงอะคะป้าเล็ก
กล่องละ25ค่ะ
กล่องละ25หนูเอาปนกันกล่องหนึ่งนะคะ สาคูเอาผสมกันด้วย ป้าเล็กขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันค่ะ
ไม่หยุดเลยเหรอ
หยุดค่ะบางครั้งก็หยุดลูกเหนื่อยคนเดียว <laughs> เหนื่อยก็หยุด
อ๋อทำคนเดียว ตลาดนี้เปิดกี่โมงคะป้า
เปิดแต่เช้าลูกตี 4เอ้ยตี 3ตี 2เขาก็เปิดกันแล้วลูก
ตีสองตีสามก็มีแม่ค้ามาจัดของ
พวกแม่ค้าในตลาด
แล้ววายกี่โมงอะคะตลาดนี้
นู่นแหละทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ทั้งวันเลยเหรอคะ
ทั้งวันลูกทั้งวัน
โอ้ตลาดนี้อยู่ยาวเลยนะคะทั้งวันเลย มาไม่ยากค่ะเพื่อนๆลิศมาจากทางสะพานควายนะคะ นั่งสาย 74 เข้ามาค่ะ มาจากอนุสาวรีย์ด้วย 74 นี่ถึงเลยนะคะ
ถึง
นี่ไงค่ะ จริงๆแล้วมีหลายสายนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวลิศจะพาไปดูอีกทีนึงนะคะ
สาย 74สาย 117สาย 54
117 54
จ้า 74 54 117แล้วกลับนู่น
ถ้า BTS นะคะ ก็ลง BTS สะพานควายค่ะแล้วก็ต่อรถเข้ามานะคะ
ใช่ใช่ลูกใช่
มาไม่ยากค่ะ
อ่า
ตรงแยกสะพานควายเลยนะคะ ตรงเนี้ยเข้ามาประมาณกิโลเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ของหนูเท่าไหร่คะป้าเล็ก
55ค่ะ
55 บาทนะคะ
สาคู30 บาทลูก
จ้า ปนกันกับไอ้นั้นใช่ไหม
จ้าคน
นะบีทรูทนี่หนูยังไม่เคยกินเลย
แล้วมันเป็นแต่สีลูก
เป็นแต่สีแต่รสชาติก็
อ่า
ขนมมันน่ะแหละนะใช่ไหม หากินยากค่ะ
มันเหมือนที่เขาเอามาทำสลัดน่ะ
หนูลองชิมดีกว่า เดี๋ยวหนูแกะก่อน <laughs> อยากกิน
<laughs> ขอบใจมากลูก <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูตั้งตรงนี้ได้ไหม หนูลองชิมขนมมันนิดนึง
ได้ได้ลูกได้ ได้ได้
ดูนุ่มมากเลยอ่ะป้าเล็ก
เออหวานมากไหมลูก
เดี๋ยวหนูชิมก่อน
กินในนี้ก็ได้ในถาดก็ได้งั้นเอาไปฝากเพื่อน
ไม่หวานป้าเล็ก
ๆหวานมากไหม
ไม่หวาน อร่อย กำลังดีค่ะ เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกินหวานกัน
อ่า
อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่หวานนะคะ กำลังดีเลย อันที่เป็นดั้งเดิม ความรู้สึกหนูจะรู้สึกอร่อยกว่า <laughs> มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมป้าเล็ก <laughs> ใช้มันอะไรทำอะคะป้าเล็ก
มันสำปะหลังค่ะ
มันสำปะหลัง เก็บปากหม้ออร่อยนะคะ จะนุ่มแล้วก็ไส้เค็มๆนิดนึง อร่อย
เค็มไปไหมลูก
ไม่เค็มหรอก <laughs> ป้าจะห่วงนะคะ หวานไปไม่รู้ เค็มไปไม่รู้ อร่อยค่ะ ถั่วเยอะ
อ่า
ไส้เขาจะเหมือนกันใช่ไหมคะกับสาคู
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ ไส้คุณป้าอร่อยนะคะ เป็นใช้โป๊ถั่วใช่ไหม
อ่า ลูก
อ๋อคุณป้าต้องใส่ในนี้เลย
เดี๋ยวนะ
หนูจะเกะกะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูยืนทางนี้ก็ได้
หนูเข้าทางนี้นะ คุณป้าใช้เตาถ่านอ่ะ
ถ้าเราถามลูกธรรมชาติ
เชิญค่ะ
อะไรดีคะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อขนมมันจ้า
ป้าขายถึงกี่โมงอะคะเนี่ย
ถึงเที่ยงลูก
อ๋อ ประมาณเที่ยงเนาะ
ค่ะ
6 โมงก็ได้กินแล้วนะคะ แล้วก็เที่ยง
จ้า จ้า อะไรดีคะ
เชิญค่ะ
จ้า
จากคูนี่ของเท่าไหร่
30ค่ะ
ครับผมใส่40 บาทเลยอัดไปเลยพอไหม
40 บาทนี่เต็มกล่องเลยใช่ไหมคะ <chuckles>
<laughs>
อุ้ยล้นกล่องเลยอ่ะ
ซื้อไปฝากเขาครับ
ซื้อไปฝากพี่สาว
<laughs>
<chuckles>
เพราะว่าแถวโน้นไม่มีขาย
หากินยากเหมือนกันนะคะพวกขนมแบบนี้
ครับผมหากินยากหาซื้อยาก
หาอร่อยก็ยาก
ครับผม ใส่พริกขอพริกด้วยนะครับครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
คุณป้าล้างผักสะอาดเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หอมดีนะคะ
ค่ะ นี่แหละลูกขนมโบราณเราอย่างนี้แหละ แต่เด็กสมัยนี้มันเขากินกันก็ไม่ค่อยเป็น
<chuckles>
เข้าแต่เว่น
เซเว่น
เข้าแต่เว่นกัน
ขนมของกินสมัยก่อนเนี่ยอร่อยเยอะนะคะ
ค่ะ
อย่างพวกของว่างของอะไรเงี้ยพวกข้าวแช่พวกอะไรหนูก็เพิ่งเคยกินเป็นนะคะต
เอาเหรอฮะอ๋อนึกว่ากินไม่เป็นเก่งนี่ลูกกินข้าวแช่พวกข้าวแช่เป็น
อนถ่ายเนี่ย แหนม ไส้กรอกอะไรนะไส้กรอกปลาแนม
อ่า
หนูก็เพิ่งกินเป็น
อืมที่เออ
ไปบางลำพูไงคะแล้วก็เจอก็กินพวกขนม
ใช่เพราะแถวแบบบางลำพูเยอะลูก
ขนมถ้วย
อ่าใช่
ขนมถ้วยจีน
เออ
ขนมถ้วยจีนกะลอจี้หนูเพิ่งกินเป็นหมดเลยค่ะ <chuckles> เก่ามากเก่ามาก
<laughs> เออ แต่เราที่เพิ่งจะกินเป็น ขนมไทยๆแถวบางลำพูเยอะลูก
ค่ะ ไส้สาคูนี้คุณป้าทำเองไหมอะ
ทำเองลูกทำเอง
คุณป้าบด <chuckles> หนูเคยผัดไส้สาคูนะคะแบบนานมากอะ
อ่าใช่ใช่ลูกใช่มันกินเวลา
หนูตอนหนูเด็กๆอะค่ะหนูเคยช่วยแม่ขายเหมือนกันนะสาคูไส้หมูเนี่ยแล้วแม่เขาให้หนูทำไส้อะ
อ่า อ่า
ผัดให้หนูผัด
มันจะ
ผัดจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน <chuckles>
ใช่ใช่ โอ้โหหลายชั่วโมงลูก4-5 ชั่วโมง
โอ้จริงหนูเคยผัดตอนเด็กๆอะ
เออ ตอนนี้มันก่อนมันจะแห้ง
ผัดจนกว่าจะแห้งนะคะเนี่ยตอนแรกก็ต้องมาบดถั่วมาทำอะไรนะแม่ฤทธิ์เขาก็จะทำเครื่องไว้ให้นะคะแล้วก็ให้ฤทธิ์ผัดฤทธิ์ก็ประมาณอายุประมาณ10 กว่าขวบอะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ เออ เออเก่งเก่งเก่ง
ผัด <chuckles>
แสดงว่าแม่ก็คนโบราณ
สุกไหม
ถูกแล้วลูกอ่ะ
เฮ้สุกแล้วเพื่อนๆ <chuckles> เอาสุกแล้วคุณป้าก็
เออ
ดีนะคะเหมือนได้ออกกำลังกายคุณป้าหันซ้ายหันขวาอยู่อย่างเงี้ย
จ้า
หนูลองสาคูดีกว่าไม่ได้กินแต่จะได้รู้แป้งมัน
สาคูเม็ดเล็กเรานี่แหละลูก บางคนเขาเอาไปนวดน้ำร้อนมันก็เป็นตะกบตะเกียบ
เป็นตะกบนี่
สวัสดีเฮงรวยค่ะ
เป็นตะกบตะเขียด
มันอันนี้มันไม่เป็นกันลูกเรานี้
ซื้อง่ายขายคล่องจะราบรื่นร่ำรวยค่ะ ขายดีๆหมดไวกำไรเยอะๆค่ะ เฮงแล้วก็เฮงอีกจ้ะ
อ้าวแม่
เงินเยอะจังเลย ไม่แยกออกแบงค์ 50แบงค์อะไรก็แยกออกสิคะ
สาธุ ขอสมพรปากแม่เลย
ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ จ้า
สวัสดีค่ะขนมมันค่ะ
ขนมมันให้กล่อง
จ้า
คุณป้าแป้งสาคูอร่อยจัง
จ้า
เหมือนมีอะไรให้เคี้ยวนะมันจะไม่บางๆอร่อย
อ่า
โอเค อร่อย ป้าจ๋าถ้าเกิดมีใครสั่งป้าทำใส่กล่องจัดชุดอะไรเงี้ยไปงานเลี้ยงไปอะไรเงี้ยทำเนาะ
ทำจ้ะทำ
เบอร์โทรอะไรคะป้า
087ค่ะ
ค่ะ
087 978 9974
เพื่อนๆนะคะอยากทานเป็นขนมมันนะคะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะคะโทรหาป้าเล็กได้นะคะป้าเล็กจัดใส่กล่องให้นะคะ ป้าเล็กจ๋าอร่อยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก
วันนี้ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านป้าเล็กสาคูไส้หมูขนมมันข้าวเกรียบปากหม้อตลาดมิ่งขวัญค่ะเพื่อนๆ
ผมไหมคะ อะไรดีลูก เท่าไหร่30ลูกจ๋า